สวัสดีค่ะพี่น้อง สาววรินทร์อินดี้มาแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปนานมื้อนี้ ได้อีหยังมาเฮ็ดสู่กินวะตินี่ บักข่าลิ้นพี่น้อง บักข่าลิ้น เคยเห็นบ่พี่น้อง สิมาตำสู่กินบักข่าลิ้น แกะก่อนอันดับแรกแกะใส่ถ้วย โอ้ยเล็บก็บ่มีพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องบักข่าลิ้นคันกินสดๆมันสิคันเด้พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ตะกอก
อืม
ข่าลิ้นคือบักลำไยนี่พี่น้อง
เห็น
แกะ
เดี๋ยวแกะก่อน
มาน้องนาเดียให้น้องนาเดียแกะซอยเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
แกะซอยกัน นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆแกะ
มัน
เปลือกมันบางๆเปลือกมันบางๆหน่วยบักข่าลิ้น เดี๋ยวสิเอามาตำสู่กิน
อุ้ย เม็ดใหญ่แห้ง
บางคนเขาก็เอามากินส้ม กินตำกับส้ม
นี่เม็ดใหญ่
แกะก่อนค่ะเดี๋ยวเขาจังสิเอาไปตำมื้อนี้ สิพาตำใส่กับบักเหมานะคะน้องคนเขาก็สิตำใส่กับมดแดง
แม่บักเมาอยู่ในตู้เย็นแบบย้ายจะสิขึ้นม่วงเบิดแล้ว
มาค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาววรินทร์ขอเวลาแกะเปลือกบักข่าลิ้นเดี๋ยวเขากลับไปเบิ่งวิธีการตำค่ะ ขอเวลาแกะแป๊บนึงนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องแกะได้หลายเติบแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวได้อีกจักหน่อยนี่ก็สิเอาไป ตำอุ้ยเนื้อมันงามๆเด้อพี่น้อง
สีทองเลย
บักข่าลิ้น ผู้ใดมีแน่พี่น้องหากินยากเด้ซุมื้อนี้บักข่าลิ้น บ้านใดมีแน่คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันเด้อพี่น้องว่าเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินตำใส่อิหยังแหน่พี่น้อง
นี่เม็ดเบิ้งเม็ดไก่ๆเบิ้งเม็ดไก่ๆเลยมันสีทอง
ภาษากลางเขาเอิ้นหยัง
มะข่าดิน ต้นมะข่าไง เห็นไหมที่เขาว่าอันนั้น
พอตอนมาบอกของหนูเลย
ไม้มะข่าอันนั้น
อีห่า
<laughs> ไม้มะข่าดิน
นี่เห็นปะ มันสิเป็นสีทองทองเหลืองๆทองทอง
อืม
เพราะว่ามันสิมีน้ำมันซอยมันก็สิเป็นสีเหลืองทองแบบนี้
อย่าลืมนะพี่น้องผู้ใดเคยกินคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกสาววรินทร์แหน่ว่าเฮ็ดตำใส่อิหยัง ไผตำใส่อิหยังแหน่มะข่าดินนี่แก้ฝาดแก้คันมันพี่น้อง
อันนี้นางขวัญ นางขวัญสวัสดีกล้องหน่อย
น้องขอแกะช่วยได้ไหม
โอเค
ขอพี่เดียไม่สิ
ไม่เสร็จหรอก เสร็จอยู่เพราะว่าไม่เอาเยอะ เยอะก็ขี้แตกพอดี
มันจะต้องบีบแบบนี้ก่อน
รสชาติเป็นจั่งใด
หวาน
หนูบีบไว้
มันหวานคัน
ขวัญมาอยู่ตรงกลางก็ได้
คันกินบ่ใส่ส้มนี่มันสิคันคอ
จะต้องบีบ
ต้องตำใส่มดแดง
มันจะออก
มื้อนี้สิตำใส่บักเหมา
ถึงบีบมันก็ออกใช่ไหมคะพี่เดีย ถึงบีบมันก็จะออกมา
มะข่าดิน
พี่เดียบีบ
ไม้มะข่านะคะพี่น้องเนี่ย ก็บอกไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องอย่ามาถือสาสาววารินเด้อ
มันถูกจับนะจ๊ะ
อุ้ย ห่างหายไปโดนเติบเด้อพี่น้อง
เราได้
ว่าต้องตั้งซื้อว่าสาววารินอินดีสาววารินผ่ามวน
ใส่เลยไหม แต่ลืม
แกะเลย อ่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาววารินแกะแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการตำนะคะ ไปเบิ่งวิธีการตำกันเลยค่ะ
โอ้ย
ได้เดี๋ยวแกช่วยนะ
อู้
ตำบักเมา มันสิฟงสิคุ้มตา นี่เห็นหมอมันหมอดตะเกียงข้างผัวข่อยแล้วนี่ แสบตาบื้อๆเลยนี่ ตำบักเมา บักเมาดีๆพี่น้องมันมีหน่วยสุกนำมันก็เลยเป็นสีสีตำเท่ากับขวดออกไว้มันสิฟงสิตาบอดละข้างหนึ่งตาบ่ดีนี่ข้างขวา
คือบ่ใส่หลายหลายลูก
มันเดียก ใส่เสื้อซ้ำนี่ก็พอไปเห็นบ่นี่พี่น้องมันมีหน่วยสุกมันนำจะว่ามันเป็นสีแดงบ่แม่นหมกหม่ำเด้พี่น้อง ตำเท่าละน้อย
หยังบ่หมกหม่ำ
ตำเท่าละน้อยแล้วก็ตักออก ตำไปเลยพี่น้องมันสีแดง
อ้าว
<laughs> เสียงตากล่องเด้อว่าหั่นนี่พี่น้อง
แตกสาวทวนๆ
ขนาดใส่แว่นตาอยู่นะยังย่านตายังสาววารินบ่ได้ใส่ ตำให้มันมุนๆแล้วก็ขวดออกพี่น้อง ฮะ
เขาบ่ทันฮอดขั้นตอนปรุงอยู่
โอ้ยหน่วยสุกแฮงพี่น้องหน่วยสุกก็มีหวานหวาน เทลงไปตำค่ะ
หนูใส่สุดอย่าหันมาเด้อ หนูใส่ผ้าขาวม้าเบิ่งติล่ะ
พอกันบ่
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงนะคะเดี๋ยวสาวดินขอเวลาตำบักเหมาข้าวหนึ่ง มาค่ะพี่น้องเอาบักพริกใส่ละบานนี่หันหน้านี้เลยพี่น้องระวังบักพริกฟงเข้าตาด้วยค่ะ ตำพริก ตำพริกเดี๋ยวนี่บักเมาสิฮะเดี๋ยวนะคะพี่น้อง มันสิเป็นสีจังสีเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีหน่วยสุกน้ำบ่เป็นหยังใดคือกันค่ะเทลงไป ฮะ
เอาดัง
เทลงไป นี่ค่ะพระเอกของงานเฮา บักคารินค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ บักคาริน
คล้ายๆบักคอเลย
แม่นค่ะคล้ายๆบักคอเนื้อนมเด่นสิมีรสชาติหวาน กินขั้นกินสดๆนี่มันสิคันคอนะคะ เทลงไปเลยเชียบ เทลงไปเดี๋ยว ใส่แป้งนัว รับตาไปแล้วพี่น้อง ซึบ ซึบ ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาร้าฝาส้มรู้กันอยู่นะพี่น้องเนาะ พอสังเกตก่อนนะพี่น้องเนาะ ตามมันนี่พี่น้อง
นี่ คือหาเนี่ย บ่ใส่บักนาวบ่
ว่าแล้วเนาะ ใส่จังไหนจะบักเมากับพ่อแห้งตัว
หมดแดงล่ะ
แดงอยู่จังใส่ ยั่วพี่น้อง
น้ำตาลล่ะ
ขอโทษด้วย ทางไหนนะพ่วง
โอ้ย น้ำตรงลง
ซูมมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเฮ้ย เป็นหุ่นเลยค่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยกิน เออลืมใส่น้ำปลา มาอยู่ชิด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 
น้ำตาลใส่น้ำโหลด
เบิ่งขาได้พี่น้องคนขาต่อต้น
พ่อ พ่อได้เป็น เอาหน่อยไปจิ้มให้เอาหมูแดงให้ หมูแดงหมูแดง
โอเค
โอ้กินกับของหอม
นี่กินกับของหอม
หอมดี
มดแดง เฮ็ดกินเองบ่ต้อง อนามัยมากมายพี่น้องบ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้องนะ
นะน้องนะ
โอ้ยไข่มันหมดนี่แซ่บเอาบ่ได้เนาะ
เอาลงซะก่อน
ยั่วพี่น้อง ยั่วมดแดงมันแตก
เยี่ยมบานพี่น้องเฮา
ซีมเบิ่งก่อนบัดนี้ นัวบ่ ได้การอยู่บ่
อืมมันนัว
บ่นัวบ่บ่นัวปลาแดกบ่
มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดเขาว่าบ่ให้ใส่หลาย
โอ้ยมันอันนี้โพดพอพอ โอ้ยบ่เป็น
มันน้ำหลายไงมันต้องปรุงรสออก
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินพี่น้อง เออ
มาเดี๋ยวไปให้เรา
พอแล้วนะคันให้แล้ว เอากินมาเบิด
เราว่าเอามาซิมแน่เราบ่ เอาตัวนี้ของเฮาถือไว้
เอาว่างไม่ทัน คือรอมีเป็ดนำ มีเป็ดเราก็อยู่ พอดี
แต่ว่าเนื้อมันกินง่ายกว่าเนื้อเนาะมันยุ่ยออกเลยเนาะ
กินคล้ายๆบักขอเลย
เนื้อมันยุ่ยออกเลยบ่เขียวคือบ่ขอเด้ เนื้อมันยุ่ยออกเลย เดี๋ยวละพี่น้องเกี่ยงครับไปเบิ่งตอนกินกันเลยค่ะพี่น้องอู้หอนแฮง มาค่ะพี่น้องมากินบานนี่หอนไม่ได้กินเลยส่วมมาเบิ่งใกล้ๆตะกล้อง
เนี่ย
แซ่บๆพี่น้องเนื้อมันหวานๆบักคาดิน เนื้อมันเปื่อยยุ่ยๆออกเลย
มันบ่คัน
บ่กินได้มันเลยพี่น้อง เจ้าดินอื่นบ่ได้มันแข็ง
อย่าลืดในมันเด้อมันในใหญ่
มีในซ้ำนี่เลือดได้อยู่
มาค่ะมากินแบบนี้กันอุ้ยมีหมดน้ำ
มาพี่น้อง
กินใส่หมดน่ะ
ยับเข้ามาใกล้ๆเอาสอนมาล้างมือมากินบักคาดินกันพี่น้อง อาหารปลา ห่วยบ่ได้หากินง่ายๆเด้นี่ เกิดได้ใหญ่มา30 ปี
เพราะกันได้กิน
เพราะก็ได้กินได้พี่น้อง
เพิ่งเคยกินนะ
ใส่หน้ากากเนี่ย
แซ่บ
ไปแช่น้ำก็ต้องใส่หน้ากาก
เดี๋ยวเคยกินอยู่บ่
บ่เคยกิน
มันคือ เนื้อมันคือเยลลี่เนาะ เนื้อมันสิมีความเป็นแบบ
นุ่มๆคือยังแบบ
เป็นเยลลี่ยืดๆอะแซ่บ
มันเป็นเยลลี่ชนิดใหม่แบบนิ่มๆแต่ว่ามันนิ่มกว่าเยลลี่อยู่
แต่ว่า กินเนี่ย
ไม่ซ้
หวานพี่น้องเนื้อมันหวาน
ำเนี่ยมันหวานๆอะเอาแบบ หวานบ่ต้องกินไหนมันเด้อ
ไม่กินไม่ได้
น่า
ไม่ต้อง
งานมันดีเจ้า
ตักเอา
โอ้เตี๋ย
มันจะติดฟ้า
กินตำมะคาเดียนนั่ง
งั้นขอเอา
มากินตำมะคาเดียน
ต้นแช่อะไร
มันหอมเหมือนมันหอมกลิ่นแบบอะไรวะ
คันหู
มันสิไม่กินเป็นเอกลักษณ์มันเนาะเนาะ มันจะหอมเป็น
มันจะมีความคล้ายบักข่ออยู่น้อยหนึ่งแต่ว่า
แต่ว่าเวลาเขาหลอนในมันนี่มันจะบ่เสียวฟันเลยเพราะ
อืม
นี่ พี่น้อง
ใส่จมูกแดง เขาบ่เคยกินแนวเขาเคยกินแต่ตำหมดแดง ว่าตำหมดแดงดีกว่านี้
มึงบอก
เม็ดใหญ่แบบนี้หนูบ่เคยกินเลยหนูก็บ่เคยกินอันนี้นำ
อ้วนกินกับ
มาพี่
เขาว่าเราเห็นได้
สวมแห้งบ่
บ่แล้ว เขาก็กินว่าเมาปรุงนี่เหรอแล้วแต่เจ้ามัก รสซ้ำเลย บ่ได้ใส่หรอกน้ำตาล ปลาตากุ้งนี่ล่ะก็เรียก แห้งนี่ล่ะใส่ดีเลย ไอ้ยิโนโมโตะนี่ล่ะ
มันเหมือนเยลลี่อะแบบ เยลลี่นิ่ม
มันบ่มี
แต่มันนิ่มกว่าเยลลี่
น้ำลายถูกจากเลย
เมื่อย
ว่าเงินพี่น้องจักแสบบ่แสบน้ำลายจนฟองแจกเลยจ้ะ
อืม
แซ่บแห้งดิ
ๆนี่
เคยกินจักเทื่อเนาะ
น้ำลายออกแบบอันเท่าของพังคือมือ นี่ก็ย่อย
มันมีบางอันเนาะ
อันยังก็แต่
เดี๋ยวมา
โอ้ยมันคือเนาะ
มันบ่สมแล้ว
มันสิสมอิหยังก็
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
บ่เชื่อข้อย
มาไปแล้วป้าป๋า
บ่ผมบ่มักรสมัน
อืม
คือกินแต่ตำบักเหมา
มันบักเมาใช่
เอ้าคนเจ้าอยากกินแต่บักเมาเจ้าก็คิดผ่าเพื่อเป็นบักเมาด้วย
หาหมูแดงมาอีก
เลี้ยงมือเนาะ
เอาใส่หลายๆสาด
เป็นไงแห้งพี่น้อง
อืม
นี่เม็ดใหญ่แห้ง
มึงอย่าปัดบ่กินหมอมาเด้อ โอ้ยอิ่มยังเต็มถ้วยอยู่
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วพี่น้องสู้มาเบิ่งไกลๆในตะกองตะกองกระยากกันแล้วพี่น้อง
แล้วก่อนยังได้เอียกยังได้แจนเดียว
อืมตะกองกระยากแล้ว
อืมอร่อยมากเลย
อืม
ทำความยั่วจะกล้องเลยนะ เดี๋ยวกล่องบอทอนมาไว้เนี่ย
แซ่บเนาะมันหอมเหมือนยังดอกบอกว่าถือเนาะมันหอมอะไรเนาะ มันเป็นกลิ่นแบบ
มันหอม เอาซ่อนเขาไปใส่อ่ะ
ดีๆตอนหนา อืม อืมหื
เอ้าทำไมมีสองอัน
เผ็ดเลย เผ็ดเลยเมื่อกี้
แซ่บพี่น้อง มันหวานสุ่ม
อุ้ยตักคำใหญ่แห้ง
ตักให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ยก็คิดว่าจะกิน
ๆอืม
นี่พี่น้อง
จะเอากระเป๋ามาทำไม
เอาไปไว้ที่ เผ็ดมาก เดี๋ยวพ่อต้นกับพ่อสิเฮ็ด
ทำไมต้องใส่
เดี๋ยว
อันนี้ด้วย
เฮาสิเฮ็ด
ใส่พริกจิ้มเผ็ด
คลิปพ่
ใส่
อสิเฮ็ดโต๊ะเก้าอี้ให้อีกเดี๋ยวหนูสิ
ใส่ ยูไปดูขายของ
ให้เบิ่งว่าพ่อเฮ็ดจั่งใดเด้อ
อืม
มาค่ะพี่น้องเสียมลาผ้าจากแล้วบัดนี้สำหรับพี่น้องคนใดที่มาคลิปกินบักคารินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้สาววารินนำเด้อค่ะพี่น้อง สิได้พ้อกับผลไม้หากินยากๆอีกหลายอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อ้าว จัดการ
กินต่อ
ลุยพี่น้องบัดนี้ลุยลุยลุย
บ่แซ่บ แซ่บ
กินเลย